วันนี้ก็อยู่กับพี่เปรมโกโกโคเรียรังสิตเหมือนเดิมเลยนะครับ แน่นอนว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เรามีการพานักเรียนไปสอบที่กระทรวงแรงงาน แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะ TikTok ของช่องโรงเรียนโกโกโคเรียรังสิตก็จะเห็นได้ว่าทีมอาจารย์เนี่ย พานักเรียนไปสอบทุกวันนะครับ แล้วก็การสอบรอบที่ผ่านมานะครับเขาเรียกว่าการสอบในประเภทงานอุตสาหกรรมชาย ซึ่งโควต้าทั้งหมด 3,000 คน เราจะเห็นได้ว่าการสอบเนี่ยเรียกว่าเข้มข้นมากนะครับ เริ่มตั้งแต่การสอบวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ 25 นะครับเมษายนนะครับ ก็หลังจาก 25 มาเสร็จปุ๊บสอบไปถึง 30 เมษายนที่กระทรวงแรงงาน จากนั้นมาก็วันที่ 1 พฤษภานะครับถึง 5 พฤษภาก็สอบต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ซึ่งจำนวนการสอบทั้ง 2 ที่เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีห้องละประมาณ 80 ถึง 90 เครื่องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยมี support ได้ถึง 150 เครื่องนะครับ เพราะจากเดิมเนี่ยสูงสุดเนี่ยยอดจำนวนผู้สมัครต่อห้องเนี่ยนะครับในรอบ CBT 11 นั้นก็คือ ประมาณ 154 คนต่อห้องนะครับ ฉะนั้นการสอบที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยจึงรับคนได้มากกว่า และตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลการสอบของประเภทอุตสาหกรรมชายนะครับ รอบผู้ชายรอบนี้ถือว่าคะแนนค่อนข้างที่จะ เยอะมากพอสมควรครับ แต่จำนวนผู้ที่สอบผ่านก็ยังถือว่ายังไม่เต็มโควต้า 3,000 คนนะครับ ซึ่งตัวเลขเดี๋ยวเราต้องรอทางกระทรวงแรงงานและ EPS ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนฮะสำหรับจำนวนผู้สอบผ่านนะครับพี่เปรมคาดว่าอยู่ที่จำนวน 2,415 คนนะครับ ทั้งนี้เราต้องรอ EPS ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แล้วก็รอบนี้นะครับมีความคืบหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านออกมาเร็วนะทำให้ ทุกๆอย่างมันจะเร็วตามไปด้วย แล้วก็การขยับรายชื่อมาให้ทันไตรมาส 2เนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากขึ้น ในลักษณะที่สอบเสร็จสอบทักษะต่อ แล้วก็ นำรายชื่อเข้าระบบ นักเรียนก็จะมีสิทธิ์ที่จะถูกเลือกในไตรมาส 2 แต่ทั้งนี้ต้องรอดูสิ่งต่างๆหลายอย่างประกอบกัน เพราะว่าหลังจากที่สอบทักษะเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตรวจโรคและส่งเอกสารอีกนะครับทุกคน ก็หวังว่านะครับคาดว่านะวันที่ 13เนี่ยอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการประกาศรายชื่อออกมานะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความพร้อมเรื่องของทักษะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีที่ติวทักษะนะครับก็แนะนำเลยฮะโกโกโคเรียรังสิตนะครับ สำหรับนักเรียนของโกโกโคเรียรังสิตเนี่ยเราก็ติวให้ฟรีนะครับส่วนคนที่อยากจะมาติวที่เรานะครับก็ทักเข้ามาทาง ทุกๆช่องทางเลยนะครับของทางโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตซึ่งการฝึกทักษะรอบนี้เขาเรียกว่าเป็นทักษะรูปแบบใหม่ ซึ่งทักษะเดิมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการปัก มีการคล้องห่วงนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายตอนนี้ระบบเนี่ยถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับสิ่งที่จะยังคงอยู่เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับมีปักหมุดนะครับแล้วก็แรงดึงแรงบีบนะแค่นั้นเองนอกจากนั้นเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด และส่วนที่สำคัญที่สุดนะรอบนี้คิดว่าน่าจะเป็นส่วนสัมภาษณ์ ซึ่งสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องของทักษะ skill การทำงานเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยถ้าเราได้เห็นในคลิปวิดีโอของ HRD ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เมื่อประมาณแบบเกือบ2 เดือนที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์เนี่ยจะมี skill การถามตอบแล้วก็ลองใช้อุปกรณ์ด้วยฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับนะก็หวังว่านะครับวันที่13นี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกรอบหนึ่งว่าการประกาศออกมาสำหรับรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสอบทักษะนะครับเขาจะใช้คำว่าประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสอบทักษะจะไม่ได้ใช้คำว่าประกาศรายชื่อผู้สอบผ่าน นะครับถ้าใครยังไม่มีที่ติวนะครับก็ทักเข้ามาที่โกโกโคเรรังสิตนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังเปิดคอร์สเรียนปกตินะครับคอร์สเรียนปกตินะฮะก็วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเรียนแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น นะครับเรามีที่พักฟรีให้ด้วยรอบถัดไปอย่าลืมนะครับอุตสาหกรรมหญิงเตรียมตัวแล้วก็คาดว่าจะมีเกษตรเข้ามาด้วยสิ่งสำคัญต้องรอทางกระทรวงแรงงานและ EPS ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นและอย่าลืมติดต่อเรานะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเรียนเพื่อเตรียมสอบไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายครับ สวัสดีครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อย่าลืมติดตามกันครับ